มาทำขนมถ้วยแบบร้านก๋วยเตี๋ยวเรือแบบง่ายๆกันค่ะ อยากรู้วิธีทำเป็นยังไง ไปดูกันเลย น่ากิน โดยจะเอาใบเตยหั่นชิ้นใส่โถปั่นไว้ ตามด้วยน้ำสะอาด และจะปั่นให้ละเอียดเลย ได้แล้วเอาเทกรองผัดกระชอนไว้ค่ะ จากนั้นจะเอาถ้วยตะไลเรียงใส่ลังถึงไว้ และจะยกขึ้นนึ่งบนน้ำเดือดให้ถ้วยร้อนเลย และเจ้าน้ำตาลมะพร้าวใส่ชามผสมไว้ และน้ำใบเตยใส่ลงไปนิดหน่อยก่อน ผสมให้เข้ากันให้น้ำตาลละลายเลย พอน้ำตาลละลายดีแล้วจะใส่แป้งเท้ายายม่อมลงไป ตามด้วยแป้งข้าวเจ้า คนๆผสมให้เข้ากันสักหน่อย และจะใส่น้ำใบเตยที่เหลือลงไปให้หมดเลยค่ะ คนๆให้เข้ากัน และจะใส่ในส่วนของน้ำกะทิลงไป คนๆให้เข้ากันและเอาพักไว้ก่อนนะคะ จากนั้นจะเอาเกลือป่นใส่ชามผสมไว้ ตามด้วยน้ำตาลทราย แป้งข้าวเจ้า และน้ำกะทิค่อยๆใส่ลงไปนิดหน่อยก่อนค่ะ คนๆให้เข้ากันให้แป้งละลายเลย และจะใส่น้ำกะทิที่เหลือลงไปให้หมดเลยค่ะ คนๆให้เข้ากันสักหน่อยแล้วเอาพักไว้แบบนี้ก่อนนะคะ พอถ้วยที่นึ่งไว้ร้อนแล้วก็ใช้ได้เลยค่ะ เอาในส่วนของน้ำใบเตยมาคนๆก่อนใช้ และตักมาหยอดใส่ถ้วยละประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ ได้แล้วจะปิดฝานึ่งไฟแรงที่เจ็ดนาทีค่ะ ครบเวลาก็ใช้ได้เลยค่ะ เอาในส่วนของน้ำกะทิมาคนๆก่อนใช้ และหยอดใส่ขนมได้เลย ได้แล้วจะปิดฝานึ่งไฟแรงที่แปดนาทีค่ะ ครบเวลาเปิดมาจะได้แบบนี้เลย ยกลงจากเตาพักไว้ให้เย็นเลยนะคะ สูตรนี้ของกวางจะทำได้ทั้งหมด สี่สิบ ถ้วยนะคะ จะได้ขนมแบบฉ่ำๆเลย น่ากิน